งามงาม จักหน่อยก็ให้เมียไปขายเลยนี่ <laughs> เอองามงาม
เพิ่นนานขึ้นว่าเราใส่แต่พุ่น
เจ้าใส่หยังแหน่เจ้า
ใส่แต่พุ่นขี้แบ้
ขี้งัวมีบ่
บ่
เจ้าเอาขี้งัวเด้อบ่ผัดเด้อ
ขึ้นบ่
ขึ้น
โอ้
ขี้งัวแหละเจ้าบ่แม่นเจ้าโหยให้เจ้าเอามาแช่ไว้หมักไว้
เอาน้ำมาหด
แม่นเอาน้ำมันมาหด
เอาอยู่ไส
ดองมึงเด้อ
เอาอยู่ไสล่ะบัดนี้
หมักไว้ปักอ่าสี่ห้ามื้อก็พอแล้ว
แม่น
คนผู้เดียว อืม
ไปว่าพ่อบ่ได้ซื้อเพิ่น เฮ็ดไป
แม่นแม่น กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลบ้านป่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวนวลก็มาหาทางอ่าบ่าวพัดเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ จักเพิ่นเฮ็ดหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขมุกขมุมอยู่ในสวนเพิ่นพู้นเนาะโดยก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ไปเบิ่งผักหญ้าเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว่างาม ส่ำใดเนาะก็หลายมื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่ทางสาวนวลก็บ่ได้มาหาทางเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอ่ะวันนี้ก็ทางสาวนวลก็มีโอกาสมามาเยี่ยมมายามทางเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็คือว่ามื้อนี้ก็ทางเฮาก็ไปอ่ามอบน้ำถวายบัตรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เลยเป็นทางผ่านก็เลยทางสาวนวลก็เลยมาแวะหาทางเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยฮะจังใดก็ทางสาวนวลก็เข้าไปหาทางบ่าวพัดเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสายลุยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางบ่าวพัดเพิ่นเนาะก็บ่ได้มาดิ้นมาหัวนำเพิ่นเฮิงได้พ่อพี่น้องเอ้ยทางสาวนวลก็เนาะหลายมื้อเติบเนาะโดยอ่ะโอ้ทางเพิ่นจักเฮ็ดหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขมุกขมุมอยู่ทางพุ่นเนาะเดี๋ยวสาวนวลก็สิเข้าไปไถ่ถามดิ้นนำเพิ่นก่อนจักนิดจักหน่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืมเด้อ ลายหูลายตาก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะคือว่าทางสนองก็ อ่าไม้กันสั่นเสียพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย อ้าโห พี่น้องเนาะ โอ้มาคราวนี้พักหญ้าคาหุ่นมาฟัดงามอหลีอันนี้ โอ้อ้าพ่อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดช่างเด้ขยายไปอีกบ่
โดย
โอ้เนาะ อันนี้จะว่าคนขยันพ่อพี่น้องเอ้ย อืม ปลูกหยังอีกบ่พัดอันนี้
ตอนนี้บ่สิใส่บักถั่วข้าง
โดยสบายดีเด้อ
โดย สบายดี
โอ้ถั่วข้าง
โดย
ยังบ่ได้ใช้บ่หรือว่าใดๆเฮ็ดขุมก่อน
แม่น เราแช่เพิ่นเมี้ยนแล้ว ซื้อมาถุงหนึ่ง
อืม พาโตขยันแฮงเนาะ
โดย โดย
บ่ฮ้อนแดดบ่
ก็คันเราท่าค่ำกว่านี้ก็เพิ่นค่ำลงค่ำลง
โอ
เฮ็ดห้ยังนำก็บ่ทันสาวนวลเอ้ย
ตอนเย็นมาบัดสิเฮ็ดแนวอื่นอีกเนาะ
โดย เอาจกก็ได้แป๊บหนึ่งสาวนวล
อืม โดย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 โอ้พี่น้องเอ้ยอ่าเนาะทางว่าพัดเพิ่นตั้งดุตั้งมั่นพ่อพี่น้องเอ้ยโอ้ปลูกผักปลูกหญ้าโอ้ผักบุ้งเพิ่นเนาะอืมทางนี้ก็มักถั่วโอ้มักถั่วเพิ่นเกิดได้อพ่อพี่น้อง
เป็นจั่งใดสาวนวลงามอยู่บ่
งามงามจะน้อยก็ให้เมียไปขายเลยนี่ <laughs> เอองามงาม
เพิ่นนานขึ้นว่าเราใส่แต่พุ่น
เจ้าใส่หยังแหน่เจ้า
แต่พุ่นขี้แบ้
ขี้งัวมีบ่
บ่
เจ้าเอาขี้งัวเด้อบ่ผัดเด้อ
ขึ้นบ่
ขึ้น
โอ้ย
ขี้งัวแหละเจ้าบ่แม่นเจ้าโหยให้เจ้าเอามาแช่ไว้หมักไว้
เอาน้ำมารด
แม่นเอาน้ำมันมาหด
เอาอยู่ไส
ดองมึงเด้อ
ไปเอาอยู่ไสล่ะบัดนี้
หมักไว้ปักอ่าสี่ห้ามื้อ
ส่วนหลายก็เพิ่นมีเพิ่นก็ขาย
บ่
แม่น ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิขายสอบเท่าใด
เออแถวนี้เด้ซะ
แถวนี้บ่มี
บ่มี
แม่น
อ้าวอยู่แถวใดแหละบัดนี้
โอ้ แถวโรงเลื่อย
เออ
ส่วนหลายเพิ่นขาย เขามาเอา
ขายก็ซื้อนำเพิ่น
แม่น
เอามาหมักไว้เด้อ
อันนี้ก็ เด้ ก็คือขึ้นแล้วเนาะสาวนวล
เออขึ้นแล้วตัวนี้
โดย
สามต้นเนาะต่อคุ้มหนึ่งอืมสามต้นสี่ต้น
แม่น เพิ่นหากว่าสิใส่อันถั่วข้าง
โดย
ใส่ถั่วฝักยาวลองเบิ่งว่า
เออ
ก็เลยเฮ็ดคุ้มพื้นที่แหน่หน่อยหนึ่ง
โดยโดยผักบัวก็งามแล้วนี่
โดย ผักบัวสาวนวลซื้อมาเดะ
บ่
แม่น
เอองามเนาะ
สาวนวลซื้อมาให้ได้งามในช่วงนี้เก็บอันนี้ได้กินคุมื้อน่ะ
อื มงามงามงาม
รีดเอา โดย
ตัวนั้นผักผักบัวน้อยอะนะ
แม่น
อืมเอาประเภทตัวนี้ได้งาม
หมักแตงนี่บ่เป็นอันนั้นบ่ขึ้นแล้วก็ปะลองเบิ่ง
เป็นแนวใด
เด้เพิ่นบ่ได้ขึ้น สะม้อยอยู่
อืมขี้แบ้เพื่อมันสิละลายเด้บ่พัด
อืม
ขี้แบ้มันบ่คือฝุ่นขี้งัวเดะ
โดย
ขี้แบ้ค่อยขึ้นค่อยอันนั้นเพื่อมันละลายเปื่อย
สิใส่ถั่วยาว
เออ
ใส่ถั่วยาวอาจสิ
แต่ปุ๋ยบ่ได้ใส่เนาะ
บ่
อืมจะลองเบิ่งมักน้ำขี้งัวเบิ่ง
ตัวนี้สิเฮ็ดนานผักเด้ตัวนี้
เฮ็ดนานผักปลูกหยังล่ะบัดนี้
ก็ว่าสิเอาผักกาดซอบนั่นออกมาบ่งใส่
โอ้หาตัดไม้ตัดตอกมาอ้อมรั้วคักๆๆมาตรฐานแบกเข้าบ่ได้เลยอันนี้นะ อ้าเจ้าก็บ่ใส่หมวกบ่พัดเอ้ย
มุนมากเธอเลย
บ่มุนมัด
แม่ แม่
คิดว่าบ่มีนะ ถ้าบ่มีซื้อมาฝากซะดอกมีอยู่บ่
บ่มี <laughs> มีก็บ่มี
หมวกหั้นแหละ
แม่นบ่มี
เออหมวกอีโม่งบ่มี
บ่
อืม
หาเฮ็ดนานบ่ใหญ่
เออ เอาพอดีพอดีเนาะ
แม่นเฮ็ดนานน้อยๆยาวๆเอา เฮาสิบ่งเด้
อืม
หดสองสามรอบบ่ได้จำนวนเลย
หึ
แม่นตักน้ำมาหดเดินอันนี้เฉพาะสามล้อสี่ล้อ
โอ้ เว้าง่ายๆก็อยากให้มันอ่อนมันนิ่มอืม
แม่น คันบ่นุ่มบ่อ่อนเราก็ขุดบ่ได้
แม่น
สำนวนเลยสามล้อ
ๆจักเมื่อยอะไรยาเนาะ
มื้อเช้านี่สามล้อหดสวนแล้วไล่ทั้งสวนน่ะผู้ที่ห้าล้อ
เออเออๆๆจักเมื่อยนำสังเมื่อยนำตักน้ำมาหดขี้ดินก็พอแล้ว
แม่น แม่น
คนผู้เดียว อืม
ไปว่าพ่อบ่ได้ซื้อเพิ่น เฮ็ดไป
แม่นๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเมื่อย
ลางเทื่อก็ เพิ่นหลายก็ค้ำขายได้
เมื่อยก็พักผ่อน
โดย
อืม
นี่เราก็เฮ็ดแบบนี้เราก็ขุดง่ายซะเนาะนั่นสิ
แม่นๆมันก็สิอ่อนเนาะ
แม่น คันเราบ่นั่นน่ะต้องบ่ได้เลย
อืม เอาขุดนี่ร้อนปึ้งๆเนี่ยเนาะ
แม่น เมียว่าเจ้าคือเสียดกระดอกเบี้ยแท้เฮ้ยว่ะ ข้อยบ่มีเวียกเด้อเอ้ยว่ะ
<laughs> เออๆ
สงสัยได้ไปอันเฮ็ดรั้วดินใหม่
โอ้ยามใดสิไปเฮ็ด
ถ้าเพิ่นเบาเสียงเพิ่นลงมาแต่พุ่นแหละ
โอ้มาแต่เหนือพู้นบ่
แม่นลักเราก็ไปเบิดแล้ว
อืม
ยังแต่ขุดขุมพังลัก
อือๆๆ
ประมาณนี้
ค่อยเฮ็ดค่อยไปคือว่าแหละเฮ็ดไปเรื่อยๆ คือว่าแหละคนเคยเฮ็ดแหละบ่เฮ็ดบ่ได้เดะ
แม่น
อยู่ก็มุดมัดเดะ อืมสิมาบงผักอันนี้ บงก็งาม ผักกาดซองเขาขายกำละห้าพันสิบพัน ผักบุ้ง ว่าแต่คุมื้อนี้เป็นเงินเป็นคำเบิดหั้นล่ะถ้าว่าลุ
สิลกออกมาบ่งเอา
เออ
พอได้เพิ่นไปดอกเรื่องหุ่มอยู่แค่นี้
พออุ่นใจเนาะ
แม่น
อืม ไข่ดอกน้ำก็อันมันบ่ได้สูบ มีแต่ตักแล้วก็โทว่าลำบากหั้นสุกโยกมาหั้นล่ะ
โดย ไปปลูกนี่เมียว่าว่าเจ้าสิบ่ไหวบ่เฮ้ยว่ะ จักแล้วว่าเฮ็ดไป
<laughs> เพิ่นเข้าเพิ่นเข้ามาเบิ่งสวนเจ้าบ่ เพิ่นมาเดียวเบิ่งกันบริเวณสวน
เมียฮะ แม่
อืมผู้คู่หูจะมาแล้วผู้
ขู่บ่
คู่หูคู่หู
บ่แม่นคู่เกาะบ่
<laughs> คู่เกาะ
<laughs> เราหยอกเจ้าหลาก่อน
<laughs> เออมาแล้วผู้เอละผู้พี่น้องเอ้ย อ่ามา เพิ่นก็มาคุมื้อบ่
บ่
โอ้บามื้อมาเออ
เพิ่นหากะมา ตั้งแต่มื้อไปแทกดินนำกันหากะมา
อืม
ไปส่งลักหัวเพิ่นก็ไปนำได้
บ่
แม่น
เออไปซอยเอาลง
โดย ไป ทางลัก ลักแดน เพิ่นว่ากับไผ
อันกับเบาเทเพิ่น
บ่เทมาบ่
แม่น
โอ้
เสียงหัวฮ่า
คนบ่เคยเห็นนานพักสาวนวลเอ้ย
คือว่าจั่งซั้น อันนี้แล้วคนเคยเฮ็ด <laughs> คนบ่เคยเฮ็ดบ่งามแบบนี้ดอก โอ้
คือเห็นหาเกณฑ์สาวนวลสาวนวลไปทางอื่นบ่
โอ้อันแม่นไปทางอื่น
โดย
ก็เลยบ่ได้สุมา
อืม
สองสามมื้อได้แล้วเนาะหลายมื้อแล้วเนาะ
โดย
อืมไปทางอื่นบ่พัดเอ้ย บ่ได้สุได้มา
เก็บเข้ามาแล้วกระทันน่ะ ไม่จักทง โอ้โหบ่
อืมเมียขายมันก็ทันไปเห็นเพิ่นนั่งอยู่หิมหั้นน่ะยังบ่เบิดบ่
มากระทันสิบเจ็ดถุง
อื
เหลือหกกะเอาเมียน
ม
โดย
ขายถุงเท่าใด
ถุงละสิบเอาแต่ขาย
โอ้ถุงละสิบ
มันวันนั้นเราก็หลุดไปน้ำ
อืมมีพริกเกลือแถมนำบ่
แม่น
โอ้เฮ็ดพริกเฮ็ดเกลือแถมนำอาเด้อ
จะเฮ็ดจักหยัง
หยัง เฮ็ดหยังว่าซั่นเมียสวัสดีเด้อ
โดยสบายด
<laughs> เฮ็ดนานผักต่อว่ะ <laughs> ขยันบ่ผัวเจ้า
ี โดย ขยัน
ขยันแรงเนาะอา
ขยันก็บ่อยากอันอันหลายแหล้วเพราะว่า
หึ
เป็นมาแล้วมันยาก
อืมบ่อยากให้เพิ่นเฮ็ดปานใด
แม่น
ฮ้านบ่พัดเมียเป็นห่วง
ก็ มันเคยเฮ็ดสำหรับเด้
<laughs> ดีใจบ่เมียเป็นห่วง
โดย
<laughs> เออเออๆบ่
หาก็ฮู้ได้ว่าเพิ่นเป็นห่วง โดย
อ้าวปกติเมียบ่ได้บอกว่าซะ
คิดว่าเพิ่นอยากอัน ให้มรณภาพ
เออ โอ้ยบ่ว่าแล้วอะเออบ่
หากระฮู้ได้สำนวนเลย ตั้งแต่เอากันมาเพิ่นหากระบอก หากระบอกนี่ได้
เออ บ่ว่าดอกอยู่นำกันนานๆแหละเนาะ
ขุดแล้วบ่ตุ
โอ้ลูกสาวก็ ตู้อยู่น่ะบ่ฮ้อนแดดบ่อีหล่า
ตู้แล้วเพิ่นอยากนอนนะ
บ่เออ โอ้เห็นบ่พ่อเจ้าเฮ็ดหยังพู้ป๊านี่จังว่าคนดุก็ยังเว้าอยู่
เขามาเอาคู่
อื
ออกไปอัน
ม
คันบ่ได้ขายแล้วก็เก็บข้าวแล้วก็หิ้วมา
อืม
เดี๋ยวหกถุงเอาเข้ามาโลด
ทางมือจังน้อย ยังบ่ค่ำปานใดเนาะ
หรือว่านั่งนี่เจ้าหน่อยก็ได้ จังเข้ามา เจ้าหน่อยจะเขาบอมไปเอา
มาเด้อมาเด้อคู่หูเด้อ
ไปแม่อยากงัวกินน่ะ
คู่หู โอ้ยเมื่อยอยู่ว่าซั่นแล้วโดยโดยทางนี้ล่ะ
บ่มากก็ใหญ่ดอกยันเปลืองผัก
อ่า อ้า
ผักก็ใหญ่บักถั่วก็ใหญ่แต่ยันเปลือง
ยันเปลืองผักบ่
แม่นผักบุ้งก็พอกินแหละได้ยันเปลืองนะ
เอ อ
เนาะสาวนวลเนาะ
<laughs> แม่นแม่น อ้า บ่อยากงามปานใดเนาะขี้แบ้เผื่อมันละลายคือว่าน่ะ ถ้าขี้ฝุ่นงัวนี่โอ้เขียวอิ่มเลยนี่ อันนี้ผักชีผักกาดใส่กันเลยเนาะ
แม่น
โอ้ โอ้ไม่เนาะ เผื่อสิเอาอันไม้มาเฮ็ดข้างอีกบ่พัดเอ้ย เอาไม้มาเฮ็ดข้างอีกนี่
ต้นนั้นปะเลยได้สาวนวล
หึ
ต้นนั้นปะเลย
เอาคือว่าปะเลย
ต้นนั้นเป็นหมักถั่วตั้ง
บ่
แม่น
โอ้ถ้าเจ้าอัน
มัน
เมื่อยอันเอาอันน่ะเอาไม้น่ะให้เจ้าเฮ็ดฟางเอาก็ได้
เลย
เออเฮ็ดฟางเอา
ต้นนี้เพิ่นสิ เครือสั้นๆแล้วเพิ่นสิเป็นพุ่มพุ่มพุ่มเข้ากัน
เอ อซั่นบ่อือถั่วตั้ง
ตัวนั้นสิเป็นถั่วข้างสิลงใหม่
อืมอือๆ
ตัวนี้เป็นถั่วตั้ง
ก็ง่ายซะเนาะ
แม่น
โอ้ถั่วพุ่มเว้าง่ายๆ
โดย
อืมๆโดยโดยเออพี่น้อง
เป็นถั่วพุ่ม ว่าไปฮดเบิดนี่สิบ่เหงาบ่สำนวน
ว้าโต ข้อยว่าสิเป็นลมพู้นล่ะนี่ จักล้อนี่เนี่ย
รวมเบิดก็กันสูงสุดก็ประมาณ สี่ห้า โลประมาณนี้
เออสี่ห้าล้อพู้
ก็เหงาเติบ
ยาวเติบเด้อเนาะ
แม่น ถ้าเราเคยเฮ็ดแล้วก็คือว่าอันนั้น
ธรรมดา
โดย
เออ
พอเราเมื่อยเราก็เซาสำนวนเลย
แม่นแม่น
เวียกตัวเอง
เวียกตัวเองคือว่าแหละ
ไปเวียกหมู่ผัดหน่อยเจ็บก็บ่ได้เซาได้
ถ้าว่าบืนก็บืนให้อยากให้ของตัวเองให้มันแล้ว
แม่น
อืม โอ้
เฮ็ดสวนนี่ ทั้งขุดทั้งหยังอันนี้น่ะสองมื้อ
เออ ถือว่าไวเติบเนาะ
แม่น
บ่ได้นั่งสองสามบาทกาดนั่งแล้วก็เข้ามา
ไปไป
อืม
อ่าสบายดีเด้อ
เรียบร้อยเนาะ
นี่อยากกินอะไร ไปจะได้มาจะได้มากิน มากินละ นี่คาน ทำอะไรเนาะ บ่ได้ว่าอย่างว่านี่เสีย
นั่งพักให้
ค่อยพอบ่ได้ว่าจะก็อยากอธิบายทางที่
โอ้ยอย่าเรียกกันนั่นนะ
เดี๋ยวสิว่าจ้างให้เกียรติการก็ดีก็ได้ไว้ที่ สารน้อยเด้อ
<laughs>
แต่สินั่งทับไปจะมาฮักดิ
โอ้ยยังเขี่ยลิ้นออกอยู่ เขี่ยเห็ดคู
แต่เที่ยงก็
อ้าเด้อโหรูปไล่ข้างในพู้นพี่น้องเอ้ย <laughs>
สามโมงแล้ว
ตามไป
เออ บ้านแสนเอ้ยบ่แม่นหมู่บ้านทันเนาะ ที่บ้านเจ้าบ่ เข้ามาจะเพื่อเลย
อืมยางยางยางออกอีก
ที่พึ่งดิ สิเดือนเราก็เริ่มใหม่นับหนึ่งใหม่
สิ้นเดือนมันสิ้นใจ ใจเลย ใจเปล่าเลยอ่ะ แต่แรกสิ้นใจกับ บ่ได้
สบายดีเอ้ยสบายดีเอ้ย
หายใจ
เพื่อนอิสลามสบายดีเด้อ เอาดีบ่
อืมละเอียดคักก็ดีว่าฟาดเฮ็ด เอาหากเอาหยังออกเรียบร้อย อืม
ผมเมื่อดมมึงเนาะ นี่ได้ทำมากับท่านบอก
โอ้ยเข้าห่มแล้วบ่พัดเอ้ย
โดย
ข่อยฮ้อนแดด <laughs> ยืนเบิ่งเจ้านี่ก็โอ้บ่ไหวแล้วเชิญสิมาเฮ็ดคือเจ้า อ้าเฮ้ยพี่น้องโดยโดยอ่ะพักผ่อนก่อนจักหน่อย
ไหวแล้วบ่สาวนวล โดย
โดยพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวน้อยก็บ่ไหวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฮ้อนแดดฮ้อนนายเนาะโดยก็ได้ให้ทางบ่าวพัดเพิ่นขุดต่อพ่อแม่พี่น้องทางสาวน้อยก็ถอยออกมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยป้าสาวน้อยก็ยอมแพ้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเพิ่นคือว่าเป็นคนขยันขันแข็งเนาะสู้ทนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าอาจสิไปตักน้ำตักในมาโฮดมาหยังอีกว่าพ่อแม่พี่น้องกว่าจะทั่วเนาะสวนเพิ่นก็กว้างขยายออกไปอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยฮะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สู้ๆต่อไปเนาะ ชีวิตคนเฮาคือว่าแหละถ้าบ่สู้ก็บ่มีกินมีอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้ามานั่งนอนอยู่ก็บ่มีมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะทางสนวนก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อนไว้พบไว้พ้อสนวนคลิปหน้า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี